สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำสุกี้กันค่ะ เป็นสุกี้แบบง่ายๆเลยนะคะ สไตล์แม่บ้านต่างแดนค่ะ ในส่วนของน้ำซุปนะคะ ยายก็จะใช้เนื้อแบบนี้ค่ะ เนื้อส่วนขาค่ะ เนื้อส่วนขาชิ้นหนึ่งค่ะ เห็ดหอม4ดอกจ้า หัวไชเท้านิดนึง แครอทนิดนึงค่ะ ในส่วนของเนื้อนะคะ ก็จะมีลูกชิ้นค่ะ ไส้กรอกแดง หมึกน้อยนิดนึง เนื้อหอยแมลงภู่ค่ะ แล้วก็กุ้งหน่อยนึง วุ้นเส้น100กรัมค่ะ ผักขึ้นช่ายฝรั่งค่ะ นิดนึง ปกติแล้วเขาจะขายก้านเนาะที่นี่ ก็อันนี้2หัวก็ได้ใบมาแค่นี้ค่ะ ก็โอเคอยู่เนาะ เราจะทำแค่ถ้วยน้อยๆค่ะ แล้วก็มีผักกาดขาวค่ะ ยายจะใส่ไปสัก 3-4 ก้านก็พอค่ะ แค่นี้เองจ้า เดี๋ยวเราจะมาต้มซุปกันก่อนค่ะ ยายก็จะต้มเนื้อกับเห็ดหอมไปก่อนนะคะ ยายจะหั่นเป็นแผ่นบางๆไปก่อนเลยค่ะ ต้มไปสักพักหนึ่งแล้วค่อยใส่ผัก2ชนิดนี้ค่ะ ยายจะต้มน้ำไปสักลิตรครึ่งค่ะ ใส่ก้อนซุปไปด้วยหน่อยนึง สัก2ก้อนเล็กๆค่ะ เกลือนิดนึง น้ำมันหอยค่ะ ซีอิ๊วขาว พริกไทยนิดนึงค่ะ เห็ดหอมค่ะ จะหั่นตอนนี้หรือจะหั่นตอนหลังมีค่าเท่ากันจ้า หั่นตอนนี้จะสะดวกกว่านะคะสำหรับยายเนาะ ช่วงที่เนื้อเรายังไม่สุกก็มาหั่นผักเตรียมไว้เลยจ้า ยายใช้ผักกาดขาวสี่ใบค่ะ 4ก้าน กินตามมีตามเกิดค่ะ ผักบุ้งเราไม่มีเนาะ ได้ผักบุ้งก็ดีค่ะ ลูกชิ้นก็ผ่าครึ่งดีกว่าค่ะ จะได้สะดวกดีในการกิน บ้างนิดนึง ไส้กรอกแดงก็แค่จะแหวกแหวกตรงมุมตรงนี้ค่ะ แค่นั้นเอง หมึกน้อยก็จะหั่นเป็น3ชิ้นค่ะ ขนาดนี้ ส่วนกุ้งก็ยายซื้อแบบที่เขา แกะมาแล้วค่ะ เราแค่ผ่าหลังเอาเนาะ ส่วนมากจะไม่ค่อยมีไส้นะคะ กุ้งแบบนี้ พอต้มเนื้อมาได้สักครึ่งชั่วโมงยายก็จะใส่หัว แครอทกับไชเท้าค่ะ แล้วก็ต้มต่ออีกนิดนึง ไข่2 ฟองค่ะ เดี๋ยวจะตีแล้วก็เอาไปโรยในน้ำซุปค่ะ เขาจะได้มีความข้นขึ้นมาเนาะ วุ้นเส้นแช่น้ำจนนิ่มแล้วก็หั่นเล็กๆแบบนี้ค่ะ ใส่ทุกอย่างลงไปเลยจ้า ยายจะใส่อันไหนที่สุกก่อนนะคะ ลงไปก่อน มีลูกชิ้นมีเนื้อหอย ส่วนเนื้อซุปเดี๋ยวยายจะเอาออกมาหั่นข้างนอกค่ะ เหลืออยู่แค่นี้ <laughs> บางๆค่ะ คราวนี้ก็ใส่ทุกอย่างลงไปเลย เต็มหม้อจนได้ เต็มหม้อจนได้ ตามด้วยไข่จ้า เทเป็นสายลงมาแบบนี้เลยค่ะ แค่นี้ก็ปิดไฟได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วเนาะ พวกกุ้งพวกหมึกเขาใช้เวลาไม่นานค่ะ ผักของเราก็ไม่นาน วุ้นเส้นก็เหมือนกัน จัดเสิร์ฟเลยจ้า สุกี้ต่างแดนทำกินง่ายๆเลยค่ะ ใครๆก็ทำได้เนาะ ราดด้วยน้ำจิ้มสุกี้ค่ะ มาเด้อมาเด้อจ้า สุกี้ของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ยายก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ